สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เอกณัฐธรดอกจันพิรมครูฝึกอบรมเทคนิคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถนะครับเป็นรายการที่จะแนะนำให้กับผู้รับชมดูแลบำรุงรักษาแทรกเตอร์นะครับได้อย่างถูกวิธีนะครับหัวข้อนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูแลบำรุงรักษาทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับถ้าไม่มีการดูแลบำรุงรักษาแทรกเตอร์ก็จะส่งผลให้กับแทรกเตอร์ทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับอายุการใช้งานก็จะสั้นลงครับผม ครับสำหรับหัวข้อนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงกันนะครับ ว่ามีหัวข้ออะไรกันบ้างเริ่มจากความตึงสายพาน ระยะฟรีเบรก ระยะฟรีคลัตช์ นะครับก่อนที่เราจะไปทำการปรับตั้งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ที่จะทำการปรับตั้งนะครับ ครับสำหรับหัวข้อนี้จะเป็นการปรับตั้งความตึงสายพานพัดลมนะครับถ้าเราไม่มีการดูแลปรับตั้งความตึงสายพานพัดลมจะส่งผลให้กับ เครื่องยนต์ร้อนได้นะครับการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไม่เพียงพอได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจาก เหล็กงัดยางนะครับ ฟุตเหล็กนะครับใช้ในการวัด ประแจแหวนใช้ในการปรับตั้งนะครับ และประแจปากทรายใช้ในการปรับตั้งนะครับ ครับการปรับตั้งความตึงสายพานพัดลมนะครับ อยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวแทรกเตอร์ ลำดับแรกเราต้องเปิดฝากระโปรงนะครับ เสร็จแล้วก็เปิด ฝาครอบตะแกรงด้านข้างฝั่งด้านซ้ายออก ใช้นิ้วกดด้วยแรงกดประมาณห้ากิโลกรัมเสร็จแล้วก็ใช้ฟุตเหล็กวัดนะครับ ระยะต้องอยู่ในค่าตามคู่มือการใช้นะครับ ถ้าไม่ได้ให้ทำการคลายน็อตชุด ตัวไดชาร์จ เสร็จแล้วใช้เหล็กงัดยาง งัดให้สายพานตึงนะครับงัดออกมาให้สายพานตึง เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการล็อกน็อตตัวไดชาร์จใหม่นะครับ แล้วนำฟุตเหล็กมาทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งจะต้องอยู่ในค่านะครับ แค่นี้ก็จะช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับหมดปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ร้อน เรื่องการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไม่เพียงพอได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูการปรับตั้งทุกหนึ่งร้อยชั่วโมง หัวข้อที่สองนะครับการปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์นะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เนื่องจากการใช้งานนะครับคลัตช์จะสึกนะครับทำให้ระยะฟรีสั้นลงนะครับ เราจำเป็นต้องมีการปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์นะครับ ถ้าไม่มีการปรับตั้งจะส่งผลให้กับคลัตช์ไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการปรับตั้งเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกในการตรวจเช็คระยะฟรีคลัตช์ให้เรานำฟุตเหล็กวัดระยะฟรีก่อนนะครับ โดยใช้นิ้วกดไปอ่านค่าที่วัดได้ ถ้าไม่ได้ค่านะครับ ให้ทำการปรับตั้งใหม่นะครับ โดยการคลายน็อตล็อกเบอร์ สิบสี่ เสร็จแล้วทำการปรับตั้ง แล้ววัดระยะใหม่ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ ถ้าได้ตามค่ามาตรฐานก็ทำการล็อกน็อตได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์สำหรับหัวข้อสุดท้ายจะเป็นการปรับตั้งระยะฟรีเบรก เดี๋ยวมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ครับสำหรับการปรับตั้งระยะฟรีเบรกจะมีทั้งสองด้านนะครับ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าเราไม่มีการปรับตั้งระยะฟรีเบรกจะส่งผลทำให้กับเบรกได้ไม่เท่ากัน มีโอกาสที่จะทำให้รถเกิดการพลิกคว่ำหรือเกิดอุบัติเหตุขณะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตรวจเช็ค และปรับตั้งกันเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับลำดับแรกให้ทำการปลดล็อกเบรกก่อนนะครับ เพื่อทำการปรับระยะฟรีเบรกทั้งสองข้าง วัดระยะฟรีเบรกโดยใช้ฟุตเหล็กตามค่าที่กำหนด หากไม่ได้ตามค่าที่กำหนดให้ทำการปรับตั้งใหม่ โดยใช้ประแจคลายล็อก และปรับตั้งระยะเบรกทั้งสองด้านให้เท่ากันครับ วัดค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ตามค่าที่กำหนด แล้วทำการล็อกด้วยประแจ และทำแบบนี้อีกด้านหนึ่งของตัวรถนะครับโดยอย่าลืมการปรับตั้งระยะฟรีจะต้องมีระยะที่เท่ากันทั้งสองด้านนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการปรับตั้งครับ ครับสำหรับการปรับตั้งทุก หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะสามารถทำเองได้ด้วยตัวเอง และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของแทรกเตอร์ได้อีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามเทคนิคดีๆแบบนี้กันได้อีกนะครับ หากท่านใดมีคำถามสามารถถามคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ